อยากลองคิววิวไหนอะ
ได้หมด
คิววิวสองมาคนน้อย
พี่
หรือจะเอาเฟอร์เดล
เออเอาแล้วแต่พี่
เซิร์ฟคนเยอะจังวะขนาดนี้คือขนาดแบบร้านเกมปิดนะเนี่ย
ดูคิปปิ้งยะนี่คนแม่งน้อยกว่าอีกเก้าคน
ชิปปิ้งยาร์ดเหรอ
คนน้อยไปเยอะเลย
ลงก็ได้ปะ ลงชิปปิ้งยาร์ดปะ
อ่าคิปปิ้งยะลงละ
เออพี่อ้อแลลงเนี่ย
มึงก็แรงกัน อยากเอาหมื่นใหม่ยังไปตบละ
อัดคลิปอัดคลิปลง เด็กกับเด็กวีครับผม อันนี้ลงกับเด็กวีสุดโหดใช่ปะ
ไก่จะตาย
โหดปะ
ไก่
โหด
นี่อัดคลิปเขาเผื่อเจอโปร
ที่ที่มาดีที่เก้า
นี่รูดหัวแม่งเลยแตกพี่ดูได้แลดำแล้วพี่หนึ่งเซต
เลขที่เก้าที่มาดิ
ฮะ
เลขเก้าเลขเก้า หนึ่งตัวชื่ออะไร
ตีแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ายิงกูมึงอย่ายิงกู
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เออพี่ดูนี่ กำลังเราวงย้อนยุคอยู่พี่
อ๋อมึงอยู่นู่นเอากูแป๊บหนึ่ง
มาโคปั๊มยา
เฮ้ยไม่เคยเอาอีปีกลงค่ะใครเอาอีปีกลงวะ
นี่มาดิ มาดิ ฮะมีเหรอ
มีมีดีเจ
เออแตกโอ้แตก
อีอีปีกเออว่าแหละวะ ไอ้เหี้ยทำไมน้องกูแตก
สี อืม
แตกไวจังวะ น้องกู
เอารหัสนี้แม่งเลย อยู่ในแคน
ทำไมน้องกูแตกง่ายอย่างนี้
อืมเส้นอะไรไม่รู้แม่งฟ้าจิ๋วจริงเลย
อุ้ย
ไม่ใช่คอมมอนแจกนะเหมือนมันเป็นแร่ที่โหดกว่าแร่เขียวอะ
แล
พี่พิยะโอเคลงแล้วพี่
แลนั้นเปล่าแลเอ็มเคเปล่า
ว่าสีฟ้าฟ้า
ทีนี้พอเด็กนานจังวะ
มาแล้วพี่
เออเออครับดี หน้ากูสองตัว
พี่พี่มีแร่เขียวมะ
แลเขียวไหนวะ
ที่เขาออนที่พี่บอกออนอ่ะ
อ๋อยังไม่ออนเลยพี่
เฮ้ยผมไม่ได้เล่นมานานแล้วจะไปชุด
ต้องออนชั่วโมงหนึ่ง
จะบวกเหรอไม่เถอะกูไม่ตีทำไมหนู
คุยตีทำไมล่ะ เฮ้ยมานี่มานี่
เนี่ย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 มันมีปัญหามันมีเชิงหน้าพี่ไอตัวฟ้าจริงดิตายแก
มานี่มานี่อ๋อไอ้เหี้ยมานี่มานี่มานี่ เราต้องรู้มัน
นี่เปิดแม่งเลย
ไม่เอาไม่เอา
อืมไม่ต้องโยกไม่รับกูไม่รับกูไม่รับ อื อือ
เอามันเอามันเอามันปืนมันรัวปืนมันรัว
อืมทำไมหนอ ทำไมหนอทำไมหนอทำไมหนอเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยติด
จะเอามันต่อเปล่า
เฮ้ยนี่มาดิเข้าดิ
โอ้ยเหี้ยเกือบตายอ่ะมัน
มาดิมาดิ
โอ้ยเหี้ยก็โดนอุ้ย
ตัวละครแปลกๆนะพี่
เฮ้ยถอยถอยถอยกันถอยกันถอยกัน ถอยกันถอยกัน
ตัวละครแปลกๆนะพี่
ถอยกันถอยกัน
เหลืองกี้ปืนพี่มันตามหลังมา
โอ้โหแย่มึงตั้งอย่างนี้ไอ้สัตว์ มันอ้อมนี้เปล่าวะเฮ้ยแรแรใหม่นะพี่แรใหม่นะพี่
นี่ไง นี่โอ้พี่สุดอ้าวโอ้โห
ไอ้เหี้ยน้องกูตาย
อุ้ยหลังทั้งหลังทั้งหน้าเลยพี่ ตามดูจะรอดได้ไหม
สัตว์เอ้ย
แตกแตกแน่นอนจังหวะเนี่ย ตามกูมา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ตามกูยิงไปเลยพี่ พี่ไม่สวนมันจะได้เปรียบ
โอ้ไอ้เหี้ย
แหละ เอ็ม เค
เออ เอ็ม เค ไอ้เหี้ยแล้วกูมีเซตสุดท้ายเลยนะเลย เอ็ม เค
พี่พี่ว่าดีใช่ไหมแล้วเขาบอกราคาตกใช่ไหม
ราคาอะไรวะ
พี่ว่าพระรามขายได้เท่าไหร่
ไม่รู้ว่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่รู้ว่ะ
น่าจะสองร้อยมั้งหรือสามร้อยแหละ ราคามันตกเขาบอก
ตกมากปะ
ไม่รู้ ขนาดหมื่นหมื่นดำยังเหลือสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ
เหี้ย ปะเซิร์ฟเดิมปะ
โอ้ยเหมียวอ่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟไหน
แขนมัน
เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
แต่พี่
เควิวะ
เจวิวอะไรหนึ่งสอง
หนึ่ง
สวย
แปดแปดคนอะไป
ลง
เอ็ม เค ลง
เพื่อนผมเพื่อนสนิทมันสนิทมันอยู่ใน ที เอส แหละไม่ใช่ ที เอ็น อี นะอีกอัน
อ๋อ
แหละมันขายพระรามหนึ่งร้อยเจมเขียวสองร้อย
ใช่เหรอ ทำไมถูกอย่างนั้นวะ ถูกมาก
มันเล่นมันเล่นโปรแล้วมันไปเอามาขาย
อ้าว
<laughs>
เอาแล้ว
มันเหี้ย
เอาแล้ว
นี่ไงพี่ชุดแรงเอ็ม เค
เนี่ยที่
ใครทำตกไม่รู้
อันไหนวะไหนชุดแรมเค
เก็บไว้เนี่ย เอาไหมอ่ะ
มึงลองทิ้งมาดูดิ
เอ้ยคอมมอนพูดผิด
อ๋อ ป่ะป่ะป่ะ
ตกเต็มเลยตกเต็มเลย
มึงลองยิงดิว่าอ๋ออันนั้นอันนั้นคือเสียงแรปะ เสียงเซตแรแน่ที่บวกกันอยู่เนี่ย นี่มันบวกกันอยู่เนี่ยเซตแรแน่เลย
ตกเต็มเลยตกเต็มเลย มาตรการของเราก็คือ
เอ้ย เก็บเก็บแม็กก่อนไอสัตว์
มาตรการของเราก็คืออะไรรู้ไหมพี่
คืออะไร
เวลาใครเอาเซตใหญ่ลงเราต้องเทรดกันแล้วเราก็ดิ้น <laughs> พี่ไปคนใส่เซตใหญ่
ไอ้เหี้ย กูเอาแม็กมาอย่างเยอะเจ็ดสิบกว่าอัน
วิธีที่หนึ่งวิเวลาเอาเซตใหญ่ลง
โอ้โห ยึดหนึ่งวิอีกแล้วแคนกู ครับตีครับตี
เออเดินตั้งนานก็ไปตีกันนะ
เออนั่นดิ
จากโดนโถม อยู่ดีฝีมือไม่ได้เล่นมานานมันจะเป็นไงวะ
เราเราต้องจูตำรวจเว้ย มันอยู่ไหนกันนะอยู่อู่กันนี่หว่า
หลบหลบซ่อนๆ
น่าน่าจะอู่ เราเข้าบ้านแดงปะ
สี่ เนี่ยนำ
เอ๊ะ
ทับ เฮ้ยทำไมเซ็ตตกเต็มมันไม่เก็บกันเลยวะ
ไม่รู้ว่ะ เก็บบังเกอร์ก่อนเหี้ย
เออดีแม่งไม่มีคนมีดาวดูแล้วมีดาว
ยังไม่มีใช้ ถ้าเกิดไม่มีคนมีดาวมันก็ดีอะถ้าเกิดเจอคนมีดาวชิบหาย โอ้ยเกลื่อนเลยสัตว์ตก
ขึ้นไปทำไมหนอก็โดนหรอกพี่
มันอยู่ไหนวะ ชื่อเหมือนโปเลยแต่ละคนสัตว์ชื่อมั่วๆ
จะเป็น เป็นโป พี่
อ๋อมันอยู่ตรงโพสต์มันอยู่ในโพสต์กัน
ฮะ
มันอยู่ในโพสต์กันเว้ย
แล้วโพสอยู่ไหนวะ
โพสต์อยู่ฝั่งนู้น
เอาไหมเอาไหมพี่เข้าไปโถแม่ง
คุยจะโดนยิงตายเอา เราต้องอยู่
เออเข้าไปเลย
เนี่ยต้องอยู่
ถ้าเราถ้ามีหมื่นนะปึ้ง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 
โหยมีเหมือนก็สบายไอ้สัตว์ถามได้
ยิงมันอะบอกเลยเอารีเก็บเลยพี่
เซตมึงเก็บไว้เก็บไว้เซตนี้กูไม่ชอบไอ้เหี้ย
ไม่เก็บ
ตามมาตามมา มีใครเกิดตรงป่ามั่งวะ เหมือนจะไม่มี เฮ้ยสองชั้นตัวหนึ่ง
ชั้นไหนวะ
ไม่สองชั้นมาสองชั้นนั่นนะ อุ้ย
ไกลไหม
เฮ้ยเนี่ยสองชั้นบ้านเขาข้างหน้า ตามมาตามมา เอาบ้านเขาก่อนเลยอ่ะบ้านอื่นไม่ต้องไอ้สัส โพไม่ต้องเอาบ้านเขาก่อนเลย
อู้เห็นเลยเห็นเลยอีพี่กระสุนลอย
เห็นปะเห็นปะ
<laughs> ไม่ได้เด็กหรอก
เนี่ยเอามันก่อนเลยเนี่ย
พี่ไปเดี๋ยวผม support ได้โอ้
งอมาข้างล่างไอ้อะ
เอาเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บมันเจ็บ
ว่าแล้วไม่กดสูงไม่ได้
ทำไมวะ
ถือยาก
โอ้โห มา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  เอาเลยเอาเลย
เปิดแม่งเลยเอาดิเอาดิ
ตาย
ก็เถื่อนอะเก็บเลยพี่เก็บเลย
สัตว์
เออพี่ใส่ดิเนี่ย แต่ไม่อ่ะ
ดีปะเซฟมันดีปะดีใช่ปะ
ดีดิ ดี ดีกว่า เอ็ม เค อีกพี่
โอเค อย่างสวยอะ
โก้แหละ
ไปที่อื่นดีกว่าปะไม่ต้องอยู่ตรงเนี้ย
นะพี่พี่หนึ่งตัวหนึ่งตัวขวามือตรงนู้นอ่ะเห็นตรงบ้านตรงนั้นอ่ะซูเปอร์แถว
โอเค เราต้อง
market อ่ะ
เราไปกันดีกว่าปะ
แถว market ข้างบนพี่เจอ
เฮ้ยเสร็จที่อะไรอะแลเหรอ ไปไปตามมาตามมา ไอ้เย้ยมันมีตัวมีดาวเข้ามาดิดปะ
ดาวอ่ะ
เออ
ไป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 
ก็เจออีกแล้วกูดิดปะ
ไปไปไปดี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 นอนหมอบเลย
วิไอ้เหี้ยมือปืนลั่น
นอนหมอบเลยมาโคปั๊ม
ปืนลั่นไอ้เหี้ยปืนลั่นไอ้สัส
แถวเซตไปเก็บเลย
เลย
ได้แค่สิบเซตอะนะ
ใช่
ร้อยเซตไม่นึกว่าเก้าพันเก้าร้อยเก้าเซตนี่เซต
นี่ทุกคน มันเขาว่ากันว่ามันเป็นแหล่ที่ดีที่สุดแล้วมั้งนะใช่ปะ
อืม
แล้วก็
แรง
ออนชั่วโมงหนึ่งนะครับก็จะได้อยู่ที่สิบเซตนะ ออนครั้งเดียวได้ครั้งเดียวนะ
เฮ้ยเคียววิวมีหกคนเลยพี่ทั้งหนึ่งทั้งสอง
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ต้องหาแร่อื่นลงไว้
โอ้ฟอร์ตี้หนึ่งแม่งมีอยู่สี่คนตอนนี้ที่เห็นนะลองรีดิฟอร์ตี้สี่คน
โอ้โห คนมันน้อยจังวะ คนน้อยหรือมันคือกูคิดไปเอง
ขนาดฟอร์ตี้เนี่ย
ทำไม วี เอส ในคลังกูแม่ง กระสุน วี เอส ในคลังกูแม่งเยอะจังวะ แบบกระสุนแบบเศษอะ
ที่ปิ้งยักษ์จากเก้าคนเป็นยี่สิบแปดอะ
เอาเซตเย่ลงดีวะ แร่ไหนดีวะ แร่นี้วะแร่คาดีวะ เพี้ยวคาลงนะ
เฮ้ย มันตรงไหนพี่เซิร์ฟมาอยากอยากยิงนะ
เชดเก้
ไงเมื่อกี้นี่โฉมแม่งบนบ้านอะ
<laughs> เกลี้ยงไอ้สัตว์ ได้คิวหนึ่งคนก็น้อยแหละ
เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ข้างบนเออเห็นไกลๆเลยพอเปิดมาโอ้โหเจนเขียวขึ้นมาทีหนึ่ง
เอ๊ะ ร้องไอ้เหี้ย ลงเซิร์ฟไหนดีวะ
แตกเลย
ฟอร์ตี้มัน
เนี่ยเคียววิวหนึ่งมีสองคนเองเหรอวะตอนนี้ที่เห็น
มันจะเจอพวกมีดาวเลยดิ
สี่ละ เริ่มไหนดีเริ่มไหนดี
ฟอร์ตี้หนึ่งไปละ จะเจอคนมีดาวไหมวะ
เอาไหม
เอาดีป่ะ
อ่าลงละ
ฟอร์ตี้หนึ่งป่ะ ไปจุกในอันนี้เอา จุก
<coughs>
จุกในไหนนะ
ไอปีกหมาปั๊บมันแรงอะ
ตึก
แรงกว่าขี้
แรงแรงมั่งแรง ที่ตือหมาปัก
ตอนนี้เล่นตอนนี้เล่นอยู่สองสามเกมเนี่ย
แรง เกมอะไรบ้างอะ
แต่เกมที่เล่นบ่อยสุดก็คือฟีฟ่าอันดับสองก็ อาร์ โอ อี อ่ะ
อ๋อแล้วอันดับสามอะ
ก็เนี่ยแหละ
อ๋อ
โอ้มีดาวหนึ่งตัว
มึงจะอยู่หรือมึงจะไปอ่ะกูให้มึงเลือก ว่ามึงจะอยู่หรือมึงจะไป
ไปไหน
ดีละไอ้สัตว์ถามได้ เรื่องมาหาพี่ดิ
โอ้ ยเป็นตัวตายตัวแทนเลย
กูโดนเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงแม่งเลย
ดูดิ มึงดูมันยิงกูดิ
สเต็ป สเต็ปหันสวน
กี่ตัวก็ไม่รู้
พี่แตกแล้วพี่บอกนะจะได้ดีจะได้ดีเลย
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อเทคกูหมดเอ้าเพื่อเทคกูหมดกูลืมดู เฮ้ย มึงยิงมันได้ว่าตัวเนี้ยเซตใหม่
เซตอะไรอ่ะ epic หรืออะไร
เซตเซตใหม่เซตใหม่
epic หรือแร
แลแลแล
ไว้ ให้ปีกดิ้นเลยนะ
เอาอีเปียกลงแม่งเลยสัตว์
มันมีดาวเปล่าวะตัวนั้น
กูเอาอีเปียกลงแม่งเลยมา
มันอยู่ไหนวะพี่ในคฤหาสน์เหรอ
มันอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
พี่มากันเนี่ยผมอยู่คฤหาสน์อ่ะ
กูจำได้ว่ากูมีหัวดีเจอยู่นี่วะ จำได้กูมีหัวดีเจอยู่นะ
พี่มากันผมอยู่
แป๊บนึงกูดูไอ้ตัวนี้ก่อน
เออ มึงอยู่ใส่วะ
ตายเหรอ
มันคือยิงแม่นแท้มันโดน
เอ็งตายเหรอ ตายปะ
เออ
โอ้ยเย็นก็ตาย
แม่งยิงโดนโตดูเต็มเต็มไหม เฮ้ยมันก็แม่นเกิน
เคเค เพิ่งเคยได้ยิน ไอ้มึงเชื่อนะ
ไอ้ เบียด
เออเพิ่งเคยได้ยินไอ้เบสร้องก็ข่าวนี้นะทุกคน เซิร์ฟเดิม
พูดอะไรกันวะในเกม
เราต้องไปกู้คืนนะครับทุกคน
ฮัลโหล เจ๊เจ๊
เราต้องไปกู้เซตคืนนะทุกคน
โอ้ยมีอยู่สี่คนรวมผมมีดาวหนึ่งโต พี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลยพี่ลงมาเลย
เออ
ผมจะโดนโถมอยู่แล้ว
โอเคกูจะไปกู้เซตคืนเว้ย พี่ชอบพวกปืนโอ้โหทำไมกูต้องเกิดกับคนอื่นด้วยอ่ะ ดวงดีดวงซวยวะ
ดีใจบ่พี่
ไม่อะไอสัตว์
กลัวโดนโถมเนี่ยแม่งเอ้ยเดี๋ยวเขาเลยหาเนี่ย
เกิด กูเกิดกับกูเกิดกับพวกมันห้าตัวนี้อ่ะ
ฮะ
เออ
มันอยู่ไหนกัน
หลังกู เฮ้ยใครไม่หายข้างบนมีตัวหนึ่ง
ฮะ
ใช่
เพชร
เออนั่นน่ะได้ยินปะ ถอยอะปะกูกำลังไป
มันอยู่ไหนอะตัวหนึ่ง
อุ้ยเอ้า
แตกใช่ไหม
เฮ้ยมันยิงแม่นจังวะตัวเนี้ย
พี่แตกแล้วเหรอ
เออมันยิงแม่นจังวะ
มันอยู่ไหน
ไม่รู้ แป๊บนึงนะ
แหมเนี่ยเขาบอกเขาจะไปกู้คืนเจอละ พี่เปิดแม่งเลยมาเจอไงนะพี่
เนี่ยยิง
โว้ยมึงปืนสับปะรดใครจะสู้กับมึงวะ
มาอีกเซิร์ฟหนึ่งป่ะอีกเซิร์ฟหนึ่ง
ตกใจเลยแม่งอยู่ว่าแม่งสับปะรดเลยพี่
อีกเซิร์ฟหนึ่งป่ะลงเซิร์ฟไหน
ใจหายใจความ
ลงเอ็มเอาแรมเคดีกว่าใครที่มีแรมเคนะสามารถบริจาคให้ผมได้นะทุกคน
ครับบริจาคให้ผมก็ได้นะครับทุกคน
ผมต้องการแรมเคจำนวนมาก
ผมก็ต้องการเหมือนกันครับ
โอ้โห ลงมาเยอะกูรู้ เซิร์ฟไหน
จัดเซตกันพี่เลือกเลยแต่พี่อย่าเพิ่งลงนะพี่ไม่มีผมพี่สู้ไม่ได้แบบ
เควิวปะเควิว เออกูซื้อไม่ได้ คิวบิวปะ
จะเป็นคนพาพี่แตกเอง
โอ้ยเหี้ยแต่ เอ็ม เค กูมีเซลท้ายนะที่หมาย
คือผมก็กดเซตสุดท้ายเหมือนกันพี่ เพราะผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยค่ะ
ก็อีพิกลงแม่งเลยดีไหมเนี่ย
เอาเลยสนับสนุน
สัตว์ ไอ้เหี้ย เซิร์ฟไหนดี คิววิวเซิร์ฟเดิมปะ
หนึ่งอะนะ
เออ
มาลงแล้วเนี่ย
ไป กูจะเกิดไหนวะ
อยากได้หัวสับอยากได้ไซตามะแต่กูใส่หัวหมื่นเพราะแม่งเหม่งโลนแล้วแม่งใหญ่ที่ไม้เลย
มึงเอาเซตใหญ่ลงมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก็แตก
เออเนี่ยพี่ทำคลิปเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเอาเซตใหญ่ลงมา
ทำคลิปเขาไม่ได้ชดยังไงถ้าไปเจอโป
เออเอามาเถอะ
โอ้ยดาวหนึ่งโต เนี่ยเนี่ยเอาเซตใหญ่มาอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มึงจะดิสไปล่ะเจดาวกูไม่ชอบไม่ค่อยชอบไปเจดาว
ไม่ดิดหรอก อยากบวกกับคนมีดาว
เจเจ โอ้ยเกิดคนละที่กับกูเลย กูทำไมกูโดนไอ้เหี้ยนั่นยิงอย่างบ่อยเลยสัส แม่งยิงแบบเข้าทุกเม็ดเลยไม่ไม่ไม่ไอตัวที่ลงเมื่อกี้
เดี๋ยวบอกนะพี่แตกแล้วเหรอ ไม่รู้
แม่งเข้าทุกเม็ดเลยสัส อย่างแรง
ปืนสับรถไงพี่ที่ผมโดนอ่ะ
ที่พี่โดนรู้สึกจะไม่ได้สับปะรดมั้ง
เอ้ยหนูมีมาโคปั๊มยาแล้วแต่หนูยังไม่ชินหนูสามสามหนึ่งอ่ะ
อ้าวเวรกรรม น้องกู
แล้วกดยิงก็กดอันนี้นะกดเค
ทำ อ๋อไอสัตว์
ไม่ได้เล่นนาน
เอาเอาคอมมอนลงก็ไม่บอกกูใช่ไหม
อะไร ไม่โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ย
คุ้มกันไม่ได้อยู่
เฮ้ยโอ้โห epic ลงไอสัตว์
ว่านู่นนะนะ
epic epic หมาลง
โอ้ยยิงแบกเลยปิวปิวปิวไปโดนสักนัดอ่าวันดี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 อะเด้อะเด้
โอ้โห epic สองตัวว่ะ
อะเด้โดนอุ้ย ชิบหายละ
epic สองตัว epic สองตัว
โอ้ยิงโดน epic อะพี่ชิบหายแล้วพี่
epic สองตัวมึงจะดิสป่ะ
พี่ถ้าแตกเราก็ได้ epic แต่เราไม่มีสิทธิ์ยิงมันแตก
ใช่ดิสป่ะ
ใช่ซึ่งเราไปละบ๊ายบาย
ป่ะป่ะดิสครับผม
นะ
ปิดปิดสี่
ที่นี้หนึ่งวิเหรอ
ปิดสี่
เออ เซิร์ฟอะไรวะ
ฟอร์เดลหนึ่งป่ะ แต่แมปมันแคบอะ
ฟอร์ ดีฟอร์เดลหนึ่ง
แมปมันแคบอะ
จัดเลยลงแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ย จิบหาย คิดจะลงก็ลงไว้เด็กคนนี้
อยากบวกแต่ไม่อยากแตก
โอ้ ไอสัตว์
ไปละขอดิส
ทำไมวะ
ดาวสอง
กูคงไม่เหลือ อือหืออือหือ
อยากเล่นดิสอย่างเดียว
เออ กูคง
ทุกที ลงเพนบอลหนึ่งวะพี่
เพนบอลเหรอ
บอลหนึ่ง
แป๊บแป๊บ
พร้อมแล้วบอกนะจะได้ลง
ได้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
เอ้ยคืนนี้มีเปิดตี้ Marvel Super War
อ้าวเล่นด้วยนะ
เล่น
เจ็ดเค
Marvel อาร์ วี แต่ยกเว้น Free Fire ไม่เล่น
Free Fire ก็ไม่เล่น
เล่นจนเบื่อแล้ว
เซิร์ฟไหน
เป็นบอลหนึ่ง
จัดไป
พี่เล่นได้เหรอ Marvel
เล่นเล่น
อาร์ วี อะ
อาบีไม่เล่นขี้เกียจ
ขี้เกียจ เออใครวะสีขาวน่าลงเลยโอ้โห
โอ้โหไม่แลด้วย
เราตีกันก่อนพี่แนะนำเราตีกันก่อนอ้ายิงไม่แตกหรอกโง่
แป๊บพี่พี่ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเก็บมันนั้นไม่ทัน
นี่ยิงแม่งเลย แหละ
เฮ้ยกูเก็บ
ไปฝ่ายเด้อพี่ผมแตก
ชิบหาย กูเก็บปืน เอ็ม หนึ่ง ได้ เก็บปืนเอ็มหนึ่งได้
เชื่อพี่ต้องแตก
อุ้ย โอ้โหไอ้สัตว์เลย <laughs> ไปสองสองปะ จะมีสองสองให้ไหมวะ
ยัด
ยัดสองสองไหน สองเจ็ดไปยัดปะ
ยัดสองสองไหนได้ก็ยัดอะพี่
เอาไงดีวะหรือจะไปซีสโม หรือจะไปคิวสอง
อะไรกันแน่นี่
เอายังไงให้เลือก
โอเคเล่นได้หมดอะ
เจ็ดเค
ใส่ได้หมดอะ
แป๊บหนึ่งจัดเซตก่อนคิวสองเตรียมเลย อันนั้นอยู่ไหนวะ
เอามืออื่นลงแม่งเลย
มึงแน่ใจ
ก็พี่บอกเอาเซตใหญ่ๆเออจัดตบแม่งหมดเลยทั้งเซิร์ฟแบบ
เอาเอาดิเอาดิมึงเอาลงเลย
เฮ้ย
กูรอเก็บของกูรอเก็บของ
ได้ เอาผ่าน
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวมือแดงลง
หมื่นแดงไหนวะ
มือคาบูโตมือแดงไงมือแดง
อ๋อไอ้ ไอ้สัส มึงเอาลงจริงวะล่ะถ้ามึงเอาลงเนี่ย ถ้ามึงเอาลงใช่ปะ คลิปนี้ครบ
เอวี
ครบสามสิบกูขอสามสิบไลค์ถ้าเกิดมึงเอาลง เอาเปล่า
อุ้ยสิบไลค์ยังไม่ถึง
<laughs> เอาเปล่าเอาเปล่า
มันนี่มันได้หมดแหละ คิวิวคิวิวโอ้โหหนึ่งคนเดียวชิบหาย
คิวไหนดีวะ สองมา คิวสองมา
แต่ละเซิร์ฟ
เออคิวสอง
ไปลงละคิวิวสอง
ไหนเนี่ยฝากบอกคนดูหน่อยดิ ว่าว่าแบบข้องใจกับมึงอะไรเงี้ยฝากบอกคนดูดิ
ใครอยากมึงมึงก็แอดมานะครับ
เจ็ดเจ
เฟซชื่อว่าจงกรอก เฟซใครไม่รู้เฟซน้องเวง
ไอ้สัส อัปตี้เคแม่งเขียนชื่อว่าเดฟด้วยนะ
เป็นไง เป็นไงดูดูดูมือแดง ไงมือแดงเลยพี่
แดง แดงก็เฮียไอ้สัส
เหมือนส้มก็แหละ
ชิบหายบอกจะเอาลงกูไม่เห็นมึงจะเอาลงไงเวียน
ไม่มี <laughs> ขายหมดแล้ว
ไอ้ห่า
ขายไปเติมฟีฟ่าหมดแล้ว
มึงไปหารับมาสองเซตดิกูเอาลงด้วย แต่แล้วก็
โอ้โหหารับป่า
ก็ทำคลิปเอาเปล่า
เอาเปล่าทำ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
เปล่า เออดิกูมีที่ดิสกูแล้วเข้าถังขยะแล้วดิสแม่งเลย
ไอ้สัส เฮ้ยแหล่แหล่แหล่
อุ้ย
แหล่ใหม่เอาปะ
ยิงแม่งเลยปุ๊บ
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
เสียงประเสียงประเข้าแม่งเลยพี่เข้าแม่งเลยผมจะคอยดูใกล้ ห่างๆอย่างห่วง
ไอ้เหี้ย <laughs> เนี่ยเอามันได้ไว้ถ้าเกิดเรารุมมันอะ
รุมโซมมันเลยพี่ มาดิจะยิงหัวดิมาดิตัวคนตักโลบ้าเอ้ย
เราเราต้องอ้อมหลังมันเหรอ อ้อมหลังนี้อ้อมหลังนี้ตามมาตามมามาข้างหลังนี้
ก็จัดเลยพี่จัดเลยพี่จัดเลยเดี๋ยวผมจัดเออ
มันอยู่หน้าพี่มันอยู่หน้าพี่
ใครยิงจากไหนวะ โอ้พี่สองตัว โอ้พี่ เป็นสิบเลยพี่
ใช่เหรอวะ
สิบเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเยอะไอ้สัส <laughs>
อุ้ยผมรอบได้ไงโอ้ยกูยังโคตรสามสองกูยังโคตรสามสองพี่สองตัว
เอ้ยมึงมานี่มึงมานี่
แหล่สองตัวไอ้นี่ก็หลบเลย
มันยังไม่เห็นพี่ มันยังไม่เห็นพี่
หลบเลย
กูไปแล้ว
มันมันดูดของอยู่มันดูดของ
กูไปแล้ว มึงลงมาใหม่ลงมาใหม่เอาเอาแรงลงมา เอาแรงมาเอาแรงมา ถ้าเกิดมึงเอาแรงมาไหวเชื่อกูเอามา
อืม
เอาเอาแรงมา
นะจ๊ะ
เออ ไม่แน่ใจว่ามันดิดยังนะ
ได้พี่เชื่อคำพี่
เอาแรงมาเร็ว
อะไรอะไรพี่
ๆแรงเหี้ยก็ได้ที่มันมีกระสุนเยอะๆมากกว่ากูไอ้เหี้ยกูมีอยู่ห้านัดไอ้สัส
แล้วพี่เอาปืนอะไรลงวะมีห้านัด
เอ็มหนึ่ง
โอ้โหแต่ละปืน
เดี๋ยวลงมา
ที่บังเกอร์ก็จะหมดจริงๆ
เร็ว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 
ต้องไปหัดกดซื้อแล้ว เอวิโอหนึ่ง
สองไอ้สัตว์
เกมสองสิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยสองตัวไอ้สัตว์ กูโดดหนีแป๊บไอ้เหี้ย
มันเห็นพี่อ่ะ
มันมีตัวเกิดมา
ก็โชคดีเด้อ
ที่นั่นเสร็จที่โอ้โห
โอ้พี่สามตัวนะพี่
ตรงไหนวะมึงเกิดไหนวะ
ตรงพี่พี่พี่อย่าหันมาดูหนูสามตัวเลยอะสามนะพี่
ไอสัตว์เอ้ยหลังกูก็มีไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้วมันมาโถมกู้
โอ ยสัตว์
มันเห็นกูมันมาโถมกู
น้องชายกู
มันเห็นมันโถมกูเหรอโอ้กูแตกพี่โดนลุม
ใส่เซ็ตอะไรวะ
แหล่
เออ
แร่สามตัวที่ผมบอกพี่ไป
ชิบหายเอ้ยเอาไงดีวะ
แร่สี่นะพี่ที่เห็นตอนเนี้ย
รีบ ลง ลงมาใหม่ลงมาใหม่ให้ไวเลย
ไม่อยากลงอะพี่ตอนนี้พี่ดิ้นเลยแนะนำ
กูดีไม่ได้
ดีใจด้วยเด้อ
เหี้ยหน้ากู ไม่เห็นกูเออมันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
ใจด้วยเด้อพี่
มันเห็นกูแล้ว
อืม หนูหนูก็ขอดีใจให้กับพี่นะครับพี่
มันเห็นกูแล้ว
สละ
ตายสัส
แล้วก็กล่าวลาท่านผู้ชมกันดีเออ
<laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนวันนี้มาเล่นกับ
อีพี สองนะครับ
<laughs> เล่นกับ น้องเบสนะครับผมอยู่ที่หนึ่ง
ชื่อดอกเบสฟังนะครับผม
พาเบส พาเบสมาตาย
ใช่พามาตาย
<laughs> ไว้เจอ อี พี สองครับทุกคนบ๊ายบาย
เจ พี สามนะครับผู้ชม
เบน
I'm like, hey, what's up?